สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง หมออั้มคนเสื้อแดงรุ่นแรกๆ เสียใจกับก้าวไกลใช้วิธีปลุกปั่น จนชนะเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยอมรับผลเพื่อไทยพ่ายแพ้ ย้ำจุดยืนหนุนพิธานายก ท่ามกลางข่าวปั่นเพื่อไทยตั้งรัฐบาลแข่ง เมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หมออั้ม อิราวัต อารีกิจ นักร้องอดีตค่ายดังและนักเคลื่อนไหวทางการเมือง เปิดเผยถึงการพบปะผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทย ที่ไม่ระบุนาม ซึ่งพ่ายแพ้การเลือกตั้งสสให้แก่พรรคก้าวไกล พร้อมแสดงความเสียใจต่อวิธีการได้รับชัยชนะการเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่พรรคก้าวไกลใช้แนวทางยุยงปลุกปั่น แบบการเมืองยุคเก่า หมออั้มเปิดเผยว่า เมื่อวานได้มีโอกาสดูแลผิวหน้าให้พี่ผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทย ขออนุญาตไม่บอกจังหวัด เปิดประตูมาโผล่เข้ากอดกันแน่น พี่ท่านนี้ลงพื้นที่ตลอด ทำงานอย่างหนัก เคยสมัครลงสสพรรคไทยรักษาชาติที่โดนยุบ คะแนนในโพลปีนั้นมาเป็นที่หนึ่ง ครั้งนี้ก็เช่นกัน คะแนนโพลในช่วงแรกดีมาก แต่มาแพ้ม้าตีนปลายของพรรคก้าวไกล นี่คือหนึ่งในพื้นที่ที่เพื่อไทย แพ้การประชาสัมพันธ์ แพ้การ พี อาร์ การใช้สื่อของพรรคก้าวไกล ซึ่งจริงๆก็เป็นปกติทางการเมืองช่วงเลือกตั้ง ประเด็นนี้ต้องยอมรับว่าก้าวไกลเก่งจริง แต่การ พี อาร์ ของก้าวไกลมีสองด้าน ทั้งดีและไม่ดี ซึ่งพรรคก้าวไกลก็ได้รับชัยชนะจากทั้งสองด้านนั้น บางพื้นที่คนไม่รู้จักตัวสสด้วยซ้ำ แต่กระแสพรรคมาแรงมาก จนพลิกมาชนะได้ ด้านที่ดีของก้าวไกลคือนโยบายที่ชัดเจน ทำการบ้านมาพร้อมโครงสร้างพรรค ทำให้ไม่เลือกที่ตัวตนก็ได้ ทิมพิธาชัดเจนฉะฉาน พูดเก่งทุกเวที แววตามุ่งมั่น ผสมความขี้เล่นหยอกล้อประชาชน ด้านที่ไม่ดีของก้าวไกลก็คือ การใช้ข่าวทำลายพรรคการเมืองอื่น ที่เซอร์ไพรส์คือ ไม่เว้นแม้แต่พรรคเพื่อไทย ปล่อยจากสื่อโซเชียลทุกช่องทาง อันนี้เข้าใจ ปัญหาคือเป็นข่าวลวงเกือบทั้งหมด พรรคเพื่อไทยสู้ไปกราบไป พรรคเพื่อไทยจะจับมือกับสองลุง เพื่อไทยดิวตั้งรัฐบาลกับลุงไปเรียบร้อยแล้ว นโยบายพรรคเพื่อไทยเอาแต่แจกเงินและอื่นๆ วิจารณ์เรื่องเงินดิจิทัลของพรรคเพื่อไทย วิจารณ์บัฟนโยบายเพื่อไทยทุกเรื่อง และอื่นๆ แค่ปั่นข่าวจากสื่อโซเชียลผมเข้าใจได้ พวกติ่งอวตารไก่กาที่คอยเสี้ยมปั่นข่าวพอรับได้ แต่ที่รู้สึกแย่คือผู้บริหารผู้ใหญ่ในพรรครวมถึงผู้สมัครของพรรคเอามาปราศัยโจมตีบนเวทีสาธารณะเอามาโพสต์ทวิตลงสื่อช่วงก่อนการเลือกตั้งแล้วพอชนะเลือกตั้งรู้ว่าต้องมาร่วมมือกับเพื่อไทยเพราะหากไม่มีเพื่อไทยหากเพื่อไทยหักหลังก้าวไกลก็ไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ พอรู้ว่าต้องร่วมมือกันก็ลูบหลังออกมาบอกนี่คือวิถีเกมการเมืองเท่านั้นเกมจบคนก็ควรจบขอให้เข้าใจเรามาจับมือเพื่อประชาชนกันเถอะกลืนเลือดอึกอึกอึกไม่ใช่ก้าวไกลที่กลืนเลือดนะแต่เป็นพรรคเพื่อไทยนี่แหละ ถ้าติดตามผมจริงๆจะทราบว่าหลายปีที่ผ่านมาผมชื่นชมคุณทิมพิธาหลายครั้งและผมยังเคยโพสต์ว่าอยากให้เป็นนายกผมจึงไม่ติดขัดอะไรและเต็มใจสนับสนุนให้ทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ทำงานเต็มที่ในฐานะนายกรัฐมนตรีจากพรรคก้าวไกล แต่หากให้พูดตรงๆในฐานะคนเสื้อแดงรุ่นแรกๆและในฐานะคนที่เชียร์พรรคเพื่อไทยมาตลอดก็ต้องบอกว่าครั้งนี้เสียใจน้อยใจอึดอัดใจ ที่วิธีการจะได้มาซึ่งชัยชนะการเลือกตั้ง มันปะปนไปด้วยวิธีที่ผมประณามมาโดยตลอดนั่นคือการยุยงปลุกปั่นใส่ร้ายป้ายสีแบบนักการเมืองยุคเก่า แบบพรรคสลิ่มทั้งหลายแล้วดันมาเกิดกับพรรคที่ผมก็เชียร์เป็นอันดับสองเมื่อวานในช่วงนาทีที่ได้โอบกอดกับพี่ผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทยเราไม่ได้พูดคุยอะไรกันเลยเรากอดกันอยู่นานผมจำได้ว่าเกือบนาที เมื่อผละออกจากกันสิ่งที่ทิ้งไว้บนบ่าบนเสื้อกาวของผมคือรอยน้ำตาแห่งความน้อยใจความอึดอัดความเสียใจและแน่นอนว่าสปิริตของเราทั้งสองยอมรับในความพ่ายแพ้อย่างภาคภูมิใจ และยินดีสนับสนุนทิมพิธาเป็นนายกท่ามกลางข่าวลวงที่ยังปั่นไม่หยุดว่าพรรคเพื่อไทยจะแย่งก้าวไกลจัดตั้งรัฐบาล แน่นอนครับว่าเดี๋ยวจะมีติ่งออกมาเม้นว่าทำไมหมอต้องออกมาพูดตอนนี้ช่วยกันสู้สวก่อนสู้เผด็จการก่อนบลาบลา เรื่องสู้กับเผด็จการสู้กับองค์กรอิสระเลวๆเรื่องสู้กับความไม่เป็นประชาธิปไตยผมทำอยู่แล้วและทำพร้อมๆกันไปได้กับการโพสต์เรื่องอื่นๆส่วนโพสต์นี้ขอตอบสั้นๆนะครับว่าผมจะโพสต์อะไรก็ได้ที่ผมอยากโพสต์ไม่ต้องสอ ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชนออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ